สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ในยุคสมัยของเราแล้วครับ เมื่อไอน์สไตน์นั้นเชื่อมเรื่องเวลากับอวกาศหรือเรียกว่า space and time เข้าด้วยกัน เราก็เริ่มรู้ครับว่าเวลามัน เวลานั้นมันสัมพันธ์กับอย่างอื่นๆได้และมันไม่ได้จบในตัวมันเองนะครับ และเราก็เคยเรียนรู้มาแล้วครับว่า อดีตปัจจุบันอนาคตสำหรับพระเจ้าแล้วคือเหมือนกันนะครับเพราะว่าพระเจ้านั้นอยู่ ในมิติของเวลาก็ได้อยู่นอกมิติของเวลาก็ได้ และพระเจ้า ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ก็คือสามารถแทรกแซงทุกอย่างได้ ในทุกยุคทุกสมัย พระองค์ทรงแทรก ในทุกๆเวลาไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันและอนาคตได้ และเราเรียนรู้ครับว่ามุมมองเรื่องเวลา มันขึ้นอยู่กับคนมองนะครับ หรือคนที่สังเกต คนที่สังเกตเวลาเคลื่อนที่ไป มันกลายเป็นคนที่เรียกว่าสังเกตการและเชื่อมโยงเวลากับสิ่งต่างๆผมขอยกตัวอย่างนะครับ เรื่องจริงเลย ในคืนวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์คศหนึ่งเก้าแปดเจ็ด ยี่สิบสามกุมภาพันธ์คศหนึ่งเก้าแปดเจ็ด ปีนั้นเป็นปีที่ ผมแต่งงานพอดีนะครับ มีนักดาราศาสตร์คนหนึ่ง ในประเทศชิลี ได้เห็น การระเบิดของซูเปอร์โนวาด้วยตาเปล่า เขาสังเกตและเห็นการระเบิดของซูเปอร์โนวา ซูเปอร์โนวานั้นคืออะไร ซูเปอร์โนวานั้นในวิกิพีเดียได้แปลครับว่า แปลว่ามหานวดารา มหาคือใหญ่นะครับนวะก็คือใหม่ แล้วก็ดาราก็คือดาว เป็นเหตุการณ์ระเบิดที่มีพลังมากที่สุด และในเชิงวิชาการทางดาราศาสตร์นะครับซูเปอร์โนวานั้นเป็นวิวัฒนาการขั้นสุดท้ายของดาวฤกษ์ คือการระเบิดที่รุนแรงของดาวฤกษ์มวลมากๆมหาศาลเมื่อสิ้นอายุไขมันจะระเบิด และการระเบิดนี้นะครับมันจะปล่อยพลังงานจำนวนมหาศาลออกมาซึ่งถ้าเราเห็นภาพของการระเบิดของ ซูเปอร์โนวา ซึ่งมีการบันทึกไว้นะครับว่ามันจะเกิดขึ้นทุกๆหนึ่งร้อยปี ของดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ ดาวฤกษ์ก็คือคล้ายๆกับดวงอาทิตย์เนี่ยครับเป็นดวงอาทิตย์ขนาดใหญ่มหึมามากใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ของเรา เป็นพันเท่า และผลของการระเบิดของซูเปอร์โนวาแบบนี้นะครับ ก็จะมีการแผ่รังสีเอ็กซเรย์ความร้อน มีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ที่กระทบกับจักรวาลและอวกาศ เกิดรังสีคอสมิก ซึ่งเป็นรังสีที่เคลื่อนที่ในอวกาศ และยังมี พลังงานที่เป็นแสงต่างๆที่ออกมาด้วย ฉะนั้นจึงเป็นที่สังเกตได้ในเวลากลางคืนครับ แล้วก็ในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นั้นก็จะมีผู้ที่พบเห็นการระเบิดของซูเปอร์โนวา และการเห็นการระเบิด ของซูเปอร์โนวานี้ สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่าไม่ต้องใช้กล้องโทรทัศน์ อย่างไร แรงระเบิดนั้นมีมากถึงขนาดพลังงานที่ส่งออกมาแค่หนึ่งวินาทีเท่ากับพลังงานที่ดวงอาทิตย์ส่งออกมาถึง หนึ่งพัน ล้านปี พี่น้องครับพลังงานที่ส่งออกมาแค่หนึ่งวินาทีของการระเบิดซูเปอร์โนวาที่มองเห็นด้วยตาเปล่าในครั้งนี้ มีพลังงานมาก มากกว่าพลังงานที่ดวงอาทิตย์ส่งออกมาถึง หนึ่งพัน ล้านปี นั่นหมายความว่า หนึ่งพัน ล้านเท่านะครับ หนึ่งพัน ล้านเท่าคูณ สามร้อยหกสิบห้า ด้วย แล้วมันเกิดขึ้น ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นั่นคือ วัน เวลาที่เกิดขึ้น บนโลกนี้ที่สังเกตเห็นได้ แต่ว่ามันเกิดตอนไหนล่ะครับ มันเกิดจริงๆตอนไหนครับ เวลานั้นเป็นเพียงแค่หน่วยวัด จริงๆแล้ว ซูเปอร์โนวานั้นเกิดขึ้นเมื่อ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ปีที่แล้วครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ปีก่อนปีคศหนึ่งเก้าแปดเจ็ด เพราะอะไรครับ เพราะว่าแสงที่เกิดขึ้นจากการระเบิดของซูเปอร์โนวา ที่ นานถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ปีที่แล้ว เดินทาง หก ล้านล้านไมล์ แสงเดินทาง หก ล้านล้านไมล์ต่อปีใช้เวลา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ปีกว่าจะมาถึงโลกของเรา นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้น แสนเจ็ดหมื่น ปีที่แล้ว เพิ่งจะมาถึงโลกของเรา นี่คือการเดินทางด้วยแสงที่ถือว่าเร็วที่สุดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรที่สามารถเดินทางได้เร็วกว่าแสงแล้ว ในความสามารถของมนุษย์ไม่มีทาง ฉะนั้นจุดนี้ครับ เป็นจุดที่น่าจะเป็นตัวอย่าง ของ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ที่เกี่ยวข้องกับเวลาครับ จุดนี้เป็นจุดที่เราจะต้องเริ่มมองเรื่องนิรันดร์กาล อีกมุมหนึ่งแล้ว เราต้องเริ่มมองดู นิรันดร์กาลหรือความเป็นนิจนิรันดร์จากมุมอีกมุมหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นมุมสูงครับ เป็นมุมสูงซึ่งตีกรอบความเข้าใจพื้นๆในเรื่องเวลาของเรา ลองคิดดูนะครับ พระเจ้าเป็น ผู้ที่ยิ่งใหญ่มาก ยิ่งใหญ่ ขนาดที่ว่าพระองค์สร้างจักรวาล เพราะฉะนั้นพระองค์ก็ยิ่งใหญ่กว่าจักรวาล ยิ่งใหญ่ จนสามารถสร้างโลกและอวกาศที่เกิดซูเปอร์โนวาในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ได้ ในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด คือช่วงเวลาไหน ของบุคคลที่ยิ่งใหญ่นั้น คำตอบก็คือ ขึ้นอยู่กับมุมมองครับ ถ้ามองจากโลก บุคคลผู้ยิ่งใหญ่คือพระเจ้านั้น พระองค์อยู่ในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด และใน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ปีก่อนหน้านี้ด้วย ฉะนั้น ถามว่าเป็นเหตุการณ์เดียวกันไหมครับ คำตอบก็คือเหตุการณ์เดียวกัน แต่ มันใช้เวลาเดินทางตั้ง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ปีทีเดียว กว่าเหตุการณ์นั้นจะมาถึงโลก เพราะฉะนั้นนี่คืออดีต ปัจจุบัน และอนาคตครับ เราไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ว่ามิติของเวลา เดินไป อย่างไร แต่เหตุการณ์ที่ได้ยกขึ้นมาในวันนี้พี่น้องครับ พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่กว่าสิ่งเหล่านั้นมากมายนัก เพราะฉะนั้นเราไม่มีวันที่จะเข้าใจเรื่องของชีวิตนิรันดร์และความเป็นนิรันดร์ได้ จนกว่าเราจะเข้าสู่สภาวะนั้น หรือจนกว่าเราจะพบกับพระองค์ครับ และนั่นคือเมื่อเราจากโลกนี้ไป พี่น้องครับเราจะพบกับบุคคลที่ยิ่งใหญ่ มากกว่าจักรวาลและเป็นผู้สร้างจักรวาล พระองค์คอยสอดส่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นทุกมุมโลกได้ และพระองค์สามารถฟังคำอธิษฐานของเราได้ และในเวลาเดียวกันพระองค์ก็ยังไม่ตอบคำอธิษฐานของเราได้ ยังไม่ตอบคำถามของเราได้ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างครับก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้ ถ้าผู้นั้นอยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบนดวงอาทิตย์ตอนนี้ เขาก็สามารถมองที่ดวงอาทิตย์ได้ และผู้นั้นก็คือพระเจ้าครับ หากพระเจ้าอยากรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นในโลกนี้ พระองค์ก็ทรงรู้ได้ หากอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น บนดวงอาทิตย์เมื่อแปดนาทีที่แล้วก็สามารถมองจากโลกได้และนี่คือสิ่งที่เป็นพระองค์ เพราะอะไรครับเพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นบนดวงอาทิตย์ใช้เวลาเดินทาง มาถึงโลกเพื่อให้โลกรับรู้ได้ใช้เวลาแปดนาทีครับเพราะแสงเดินทางจากโลก ไปถึงดวงอาทิตย์จากดวงอาทิตย์มาถึงโลก เก้าสิบสาม ล้านไมล์ก็คือใช้เวลาเดินทางแปดนาที พี่น้องครับ การที่เราจะจับบุคคลผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด มาขังไว้ ในความคิดของเราจะต้องตอบฉัน จะต้องทำให้ฉันเข้าใจ พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่ทำไม่ได้ เราจับเอาบุคคลที่ยิ่งใหญ่คือพระเจ้ามาขังไว้ในที่ที่หนึ่ง ซึ่ง ทั้งทั้งที่บุคคลผู้นั้นอยู่เหนือกาลเวลา มันเป็นอะไรที่ไม่สมควรไม่บังควรเป็นอย่างยิ่ง และมันเป็นตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นว่าแนวคิดเรื่องกาลเวลาแบบเหตุการณ์หนึ่งต่อด้วยเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์กเกิดขึ้นแล้วเหตุการณ์ขอตามมานั้นเป็นแนวคิดที่แคบมากสำหรับโลกใบนี้และเป็นแนวคิดที่แคบมากสำหรับพวกเราซึ่งเป็นมนุษย์ พระเจ้าของเรานั้นพระองค์ทรงอยู่เหนือ มิติของเวลาครับอยู่เหนือเงื่อนไขของเวลาและอยู่เหนือเงื่อนไข ของสถานที่พระองค์สามารถอยู่ได้ทุกหนทุกแห่งในเวลาเดียวกัน และอยู่ได้ทุกหนทุกแห่งในทุกเวลา พี่น้องครับ พระเจ้าทรงทอดพระเนตรทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ในมุมที่เราได้แค่เดา และเราไม่มีวันเข้าใจทั้งหมดครับ และความคิดเห็นแบบนี้นะครับไม่ใช่เป็นเรื่องเพ้อฝันนะครับแต่เป็นความคิดเห็นที่มีเหตุมีผล เราไม่สามารถเข้าใจพระเจ้าได้ทั้งหมด ยกตัวอย่างง่ายๆแค่มิติของเวลาเราก็สับสนโอลหม่านไปหมดแล้วเหมือนกับที่พี่น้องฟังผมในวันนี้คงยังงงๆนะครับแต่อย่างไรก็ตาม อยากจะบอกกับพี่น้องว่าเราไม่มีทางเข้าใจพระเจ้าได้หมด เรารู้แค่ ส่วนเสี้ยวเดียวเท่านั้น ดังนั้นเองผมอยากจะให้กำลังใจพี่น้องครับโดย อัญเชิญพระวจนะของพระเจ้ามาอีกครั้งหนึ่งครับในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบเก้าข้อยี่สิบเก้าครับโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า ก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้ เฉลยธรรมบัญญัติยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าจำง่ายๆนะครับ โมเสสได้รับรู้เรื่องนี้ครับแล้วเขียนมาถึงเราในทุกวันนี้ครับโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า สิ่งลี้ลับทั้งปวงเป็นของพระยาเวห์พระเจ้าของเราทั้งหลาย แต่สิ่งที่ทรงสำแดงนั้นเป็นของเราทั้งหลายและของลูกหลานของเราเป็นนิจ เพื่อเราจะทำตามถ้อยคำทั้งสิ้นของธรรมบัญญัตินี้ โปรดฟังครั้งครับ สิ่งลี้ลับทั้งปวงเป็นของพระยาเวห์พระเจ้าของเราทั้งหลาย แต่สิ่งที่ทรงสำแดงนั้นเป็นของเราทั้งหลายและของลูกหลานของเราเป็นนิจเพื่อเราจะทำตามถ้อยคำทั้งสิ้นของธรรมบัญญัตินี้ ขอพระเจ้า ให้เรายอมรับพระวจนะของพระเจ้าครับและเราจะเชื่อฟังทำตามถ้อยคำทั้งสิ้นของพระเจ้าของเรา อาเมน
เพราะข้าแน่ใจว่าพระเยซูทรงฤทธา จะดูแลคุ้มครองอยู่ทุกครา สิ่งดีทรงเริ่มไว้จะเป็นไปตามสัญญา จนถึงวันที่พระองค์กลับมา ให้เต็มด้วยรัก จากพระเยซูคริสต์ และมีชีวิต ที่บริสุทธิ์จากใจ เต็มไปด้วยผลชอบธรรม เพื่อนำพระพรอีกมากมายให้คนสรรเสริญพระเจ้า ข้าถ อ้อนวอนขอทรงโปรดนำให้เข้าใจ สิ่งใดพอพระทัยของพระองค์ ตลอดชั่วชีวิตให้หัวใจข้ามั่นคง จนถึงวันที่พระองค์กลับมา ให้เต็มด้วยรัก จากพระเยซูคริสต์ และมีชีวิต ที่บริสุทธิ์จากใจ เต็มไปด้วยผลชอบธรรม เพื่อนำพระพรอีกมากมายให้คนสรรเสริญพระเจ้า ข้าทูลอ้อนวอนขอทรงโปรดนำให้เข้าใจ สิ่งใดพอพระทัยของพระองค์ ตลอดชั่วชีวิตให้หัวใจข้ามั่นคง จนถึงวันที่พระองค์กลับมา ให้เต็มด้วยรัก จากพระเยซูคริสต์ และมีชีวิต ที่บริสุทธิ์จากใจ เต็มไปด้วยผลชอบธรรม เพื่อนำพระพรอีกมากมายให้คนสรรเสริญพระเจ้า ให้คนสรรเสริญพระเจ้า